เพื่อนๆที่ซื้อเม็ดมะละกอมาเพาะเองจะมีวิธีเพาะยังไงให้เม็ดมะละกอเรางอกไวได้ผล 100% วันนี้เกษตรวันหยุดภานุมีเคล็ดลับในการเพาะเม็ดมะละกอมาฝากนะครับ มาแล้วครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะพาเพื่อนๆมาเพาะเม็ดมะละกอให้งอกไวอันดับแรกเรานำเม็ดมะละกอมาแช่ในน้ำอุ่นรอให้เม็ดมะละกอจมน้ำหมดทุกเม็ดก่อนเพื่อที่จะเอาไปเพาะต่อเสร็จแล้วเราก็จะเทเม็ดมะละกอออกเพื่อที่จะเอาไปบ่มเม็ดมะละกอให้แตกรากไวโดยการใช้กระดาษทิชชู่อันดับแรกต้องแช่น้ำก่อนนะครับเป็นการกระตุ้นเสร็จแล้วก็นำกระดาษทิชชู่รุ่นไหนก็ได้นะครับหรือว่ากระดาษชำระนี่แหละครับวางลงไปข้อดีของกระดาษชำระก็จะทำให้รากมะละกอเราไม่หลุดเวลาเราดึงออกมาไปเพาะขยายต่อดีกว่าที่เราห่อผ้าก็จะใช้กระดาษ ทิชชู่ประมาณ3แผ่นนะครับวางเรียงกันเสร็จแล้วก็จะเอาเม็ดมะละกอเราไปวางโรยๆนะครับ เขี่ยเขี่ยออกอย่าให้กองติดกันมากนะครับทำให้เม็ดมะละกอเราแตกรากไวนะครับโดยการใช้ เขี่ยเกลี่ยแบบนี้นะครับ วางลงไปเลยนะครับเพราะว่าเม็ดมะละกอพันธุ์เราซื้อมาอาจจะมีประมาณ 10-20 เม็ดแล้วแต่ขนาดแล้วแต่พันธุ์มะละกอที่เขาให้มานะครับส่วนมากก็ไม่เกิน10 เม็ดนะครับเราก็จะทำให้งอกทุกเม็ดโดยวิธีการง่ายๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำที่ แช่เม็ดมะละกอเรานะครับ เทลงไปอีกนิดนึงนะครับเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นกระตุ้นให้เม็ดมะละกอเรางอกไว เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเป็นการบ่มเม็ดมะละกอไว้ก่อนนะครับ เอาไปไว้ในร่มประมาณ 3-5 วันนะครับมะละกอเราก็จะแตกรากออกมาใส่กล่องใสเพื่อที่จะมองดูเห็นรากมะละกอง่ายๆนะครับผ่านไป3คืนเราก็มาเปิดดูนะครับว่าเม็ดมะละกอเราเป็นยังไงบ้างโอ้เริ่มแตกรากแล้วนะครับรากงอกออกมาแล้วเราก็นำไปเพาะได้เลยนะครับวัสดุเพาะเราก็จะใช้พีทมอสแล้วก็ถาดเพาะแบบนี้นะครับเป็นการเพาะเมล็ดไว้ก่อนเพื่อที่จะเอาไปลงปลูกในแปลงปลูกต่อไปนะครับเคล็ดลับง่ายๆแบบนี้นะครับเม็ดมะละกอเราก็จะแตกรากงอกรากออกมาแบบนี้เพื่อเป็นการได้ผล 100% ก่อนนำไปเพาะนะครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุนำเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่น้องที่สนใจในการเพาะเมล็ดมะละกอให้งอกไวก็ได้ผล 100% งอกทุกเม็ดแน่นอนถ้าเราทำแบบนี้นะครับเพื่อน คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับสำหรับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ